อยู่ดีไม่ว่าดีอยากยิงคนยิงไอ้นี่แม่ง กดติดตามด้วย สวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีครับจุกกับผมนะครับ วันแก่วิสามวันนี้แล้วครับ อันนี้อัปเดตใหม่มั้งนะ ผมก็ยังไม่รู้นะ แต่วันนี้ก็เพิ่งมารู้เมื่อกี้เลยอ่ะก็เลยรู้ปั๊บ ก็เลยมาถ่ายคลิปเลย มันเป็น Easter egg ของ กล่องของขวัญครับนี่ ถ้าเราเปิดไปเรา จะเจอนี่ครับ ว้าวตุ๊กตาของเล่นนะครับ แต่แต่ละอันก็มีเสียงด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดเสียงดิ เพราะอันนี้มันคือแบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงดิ เออเออเสียงสุดแล้วนะ เสียงสุดรับใครได้ยินบ้าง อ่า โดยวันนี้นะผมจะมาเปิดกล่องสุ่มเรียกกล่องสุ่มด้วยเออก็ได้ เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกัน ว่าข้างในเอ้ย ตัวเดิม เอ้ยเอ้ยเป็ดน้อยหันซ้าย เอ้ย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  โอ้ยตายโอ้ยตายโอ้ยตายโอ้ย มาอยู่เนี่ยมาอยู่เนี่ยมามา กล่องที่สี่ โอ้หุ่นยนต์เหรอหุ่นยนต์เมลอน อุ้ย รถบัสเค แต่ละอย่างนี่ก็ไม่ซ้ำนะ กล่องที่หก อุ้ย หุ่นยนต์เมลอนเหมือนเดิม เอ้ยอ้าว ก็ซิล่าเหมือนเดิมเลโกซิล่าอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยตุ๊กตารัสเซียเอ้ยผมจำตุ๊กตารัสเซียนี่ได้ คนรัสเซียเขาจะชอบให้ลูกหลานเขากัน ตุ๊กตาล้มลุกอ๋อตุ๊กตาล้มลุกนี่เอง น่ะ มันไม่มีวันล้มเลย น่ะ มันไม่มีวันล้มเลยคุณทุกคนมันจะเป็นตุ๊กตาล้มลุกเว้ย ผมจะเอาหลอกลงแบบนี้เว้ย เนี่ยตุ๊กตาล้มลุกเว้ย แล้วกล่องนี้มั่ง อ้าวอันเดิม อันนั้นผมไม่นับนะ อันเดิม รู้ว่ามันมีแค่นี้วะ โอ้ตัวเดิมแน่นอน ก็เท่าที่จะได้นะครับก็จะมีเอ่ม มันกี่ตัววะ เอออันนี้เอาอันนี้ออกไป เอ่มสามสี่เออ สี่ห้าหกหกตัวแล้วครับที่ไม่ซ้ำนะก็จะเป็นแบบนี้นะ มีกระต่ายหนึ่ง แล้วก็เป็ดน้องเป็ดหนึ่งแล้วก็ไดโนเสาร์ก็ซิลาเฮ หนึ่งนะครับแล้วก็รถบังคับหนึ่งเอ้ย รถปกติรถของเล่นนะครับแล้วก็ตัวเมลอนหุ่นยนต์นะครับผมเรียกตัวเมลอนเพราะมันสีมันเหมือนเมลอนมากหรือว่ามันคือเมลอนวะ เนี่ยสีมันคล้ายกันเลยแหละ ดูดี แล้วก็ตุ๊กตาล้มลุกทำยังไงผมก็ทำให้มันตามไม่ได้อ้าวทำได้วะ ก็จะมีของ ประมาณหกอย่างนะครับก็ ก็ไปหาดูก็ได้ครับ คุณได้ตัวละคร ตัวไหนอีกที่ผมไม่มีนะก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจดจันกันทั้งทั่วกรุง